เราก็จะถวายบุญปล่อยปลานี้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆบุญที่ เราได้กระทำแล้ว ก็จะได้ถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่เราปล่อยปลากันมาทุกวันเนี่ย พระหลวงพ่อสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุดสร้างคนให้เป็นคนดีที่สุด สอนเราให้เข้าถึงธรรม วิธีวางใจ ให้เข้าถึงธรรมให้กำลังใจแม้นมืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ให้อาหารเครื่องนุ่งห่มให้คำสอน ให้ที่อยู่อาศัยให้ทุกอย่าง สำหรับพระอุบาสกอุบาสิกาสามเณรเขตใน ให้โอกาสเขตนอกได้สร้างบุญสร้างบารมีในคำสอน ให้รู้จักคุณของมหาปุจนียาจารย์ รู้จักสร้างบารมีหล่อทองหลวงปู่ สร้างวัดสร้างพระ สร้าง คน สอนคนให้เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงเรื่องธรรมกายภายใน นำนั่งไปทั่วโลกเป็นปกติ ก็ขอให้เราทุกท่านรวมใจนอบน้อมทุกบุญ ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้ไม่มีหลวงพ่อไม่มีเราเท่ากับสร้างเราให้เป็นคนดีขึ้นมา ขอให้หลวงพ่อแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ธรรมะสว่างไสวพ้นทุกข์พ้นอันตรายตลอดไป วิชาธรรมกายหลวงพ่อก็ขอให้สุดประมาณ สุด บริสุทธิ์สุดประมาณ ไม่มีประมาณ จงทุกประการ